อ่ะ นำจอก กินเปล่า อ่ะ นั่งก่อน นั่งก่อนลูก นั่ง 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 สวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่ง หมอบ นอน นอน อ่ะ กลับ กลับแล้ว กลับ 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 อ่ะ นั่งก่อนลูก นั่ง นั่งก่อน นั่ง ไหว้สวยๆ ไหว้เร็ว อ่ะ ไหว้สวยๆเร็ว ไหว้สวยๆ ไหว้เมินๆกันลูก อ่ะ เร็วๆเร็วอ่ะ ไหว้ก่อนเร็ว จอก ไหว้ก่อนเร็ว อ่ะ นั่ง สวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่ง หมอบ นอน อ่ะ กลับ กลับ ดีมาก ดีมากเลย หนังป้องอร่อยจัง หนังป้องอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ให้กินนะ สวัสดีก่อน อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ชิ้นใหญ่เลยลูก ชิ้นใหญ่เลย สวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่ง หมอบ นอน กลับ กลับเร็ว กลับ กลับขึ้นมาเร็ว กลับขึ้นมาเร็ว โอเค อ่ะ ขึ้นมา กลับ อ่ะ จอก สวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่ง หมอบ นอน กลับ โอ้ เก่งจัง นั่ง นั่งก่อน นั่ง นั่งก่อน นั่ง นั่ง อ่ะ ไหว้สวยๆ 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 เร็วๆ ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน เร็วๆ จอกดื้อแล้วอ่ะ ไหว้สวยๆ จอก ไหว้สวยๆเร็ว หลำจอก หลำจอก สวัสดีก่อนเร็ว อ่ะ ไหว้สวยๆเร็ว ไหว้สวยๆ เออ ขี้เกียจ อ่ะ สวัสดีก็ได้ลูก อ่ะ อีกข้างหนึ่ง หมอบ คาน คาน อ่ะ นอน อ่ะ กลับ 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 น้องกินอะไร น้องกินอะไร ฮะ น้องกินอะไร กินหนังปอง หนังปอง หนังปองค่ะ หนังปองอร่อย เล็บหนูสวยไหมคะ เล็บหนูสวยไหมคะ ไอ้ สวัสดีก่อน อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง สวัสดี อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งข้างนี้ สวัสดีก่อน โอเค นอน นอน มันนอนไม่ได้แล้วมันตึกแล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่ง หมอบ นอน นอน อ่ะ กลับ กลับเร็ว กลับก่อน โอเค เก่งมาก เก่งมาก เก่ง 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 เก่งจังเลย